สวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลสิตำหอยแครงเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีตำกันเลยจ้า มาจ้าที่นี่ กล่องกระซันเดี๋ยวหลานพ่อแลจับ หลานพ่อแลตำพริกไว้แล้วจ้าเนาะพริกกระเทียม ใส่มะเขือเทศลงไป หลานพ่อแลใส่มะเขือเทศหลายนะจ๊ะเนาะ นี่ เสร็จแล้วก็มะนาว มะนาวจ้ะปาดลงไปเลย หลานพ่อแลใส่หน่วยหนึ่งเลย ยั่ว ให้น้ำบักเขือเคี่ยมันออกก่อนจ้ะ มาปรุงกันทีนี้ ขาดไม่ได้เลยจ้ะ น้ำปลาร้านะจ๊ะนะนี่ใส่ลงไปเลย หลานพ่อแลใส่น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้พร้อมจ้ะนี่ สุดเข้มข้น แซ่บ ใส่ลงไป คือเก่าคือเดิมจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่นะจ๊ะเนาะบ่ว่ากัน นี่ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลจ้ะ ทำการยั่ว ยั่วให้เข้ากัน กล้องสั้นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปเลย มาทีนี้ ใส่เครื่องจ้ะ หมูยอ เส้นมะละกอ เส้นบักฮุงจ้ะ ส่งเว้าไทยแท้เนาะ <laughs> แล้วก็อันนี้ เห็ดหูหนู ใส่ลงไปเลยจ้ะ สตอ เหลือไว้นิดนึง แต่งหน้า ยั่ว โทษทีนะจ้ะ ใส่ข้าวปุ้น นิดนึง นี่ ยั่วเลยจ้ะ หืม สุดยอด โอ้ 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 โทษทีจ้ะ ผู้ส้มกับซีวินพอดีละ นี่ หอยแครง ทีเด็ดของเราลงไปเลย สากออกเลยจ้ะ คนเอา ใส่ลงไปเลย คน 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 ลืม ลืมใส่ ลืมใส่ของสำคัญจ้ะ หอมเปรย์ นี่ ทีเด็ด คลุก คนจ้ะ อืม สุดยอด ที่นี่ถั่ว ถั่วลงไปนะจ๊ะ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ ตักจ้ะทีนี้ นี่เห็นป่ะ บับ เบิ่ง โอ้ย น่ากิน น่ากิน พุ่น เห็นป่ะ เทเลย อื้อหือ สุดยอด ดูดู you know about ขวดเนาะจ้ะเนาะขวดเข้าไปเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยว เบิ่ง สุดยอด เดี๋ยวหลานพ่อแลให้เบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะเนาะ นี่จ้า เป็นไง หน้าตา ตำหอยแครงนะจ๊ะเนาะ โอ้หลานพ่อแลลืม อึ๊บ สตอ <laughs> สตอโรยหน้า นี่ นี่ น่ากินบ่จ้ะ สุดยอดเลย จั่งใดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เมนูแซ่บๆ หลานพ่อแลก็ขอบคุณคนที่กดมาเบิ่งจ้ะกดติดตามนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลก็ฝากช่องไว้นำแน่จ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลขออนุญาตไปกินกันนะจ๊ะเนาะหลานพ่อแลเอิ้นทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะมาจ้ะมากินนำกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า